สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับภาษาเยอรมันกับ Jacky เนาะเดี๋ยววันนี้นะคะจะพาทุกคนมาทำ Sprachbausteine นะคะในส่วนหรือบทต่อไปนะคะ จากหมายเลข สามสิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ นะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ นั่นก็คือแบบฝึกหัดนั่นเองเนาะตัวนี้ก็ยังเป็นเรื่องของ Präposition อยู่นะคะ เราจะมาทบทวนกันค่ะ อันดับแรกค่ะ ข้อ สามสิบเอ็ด นะคะ อันดับแรกเวลาเราทำ Sprachbausteine นะคะ เราก็ต้องดูหัวใจของภาษา หัวใจของภาษาของเราก็คือคำกริยานั่นเองนะคะ denkt นั่นเองเนาะ ประธานของเราคือ er นะคะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องเกมมาก็ลองฟังตามไปด้วยนะคะ นึกตามไปด้วยว่า เฮ้ย อันเนี้ยประธานกริยาแล้วส่วนขยายต่างๆนะคะ เราจะได้เข้าใจเรื่องของเกมมาหรือทบทวนกันไปด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เหมือนที่บอกเราดูหัวใจก่อน หัวใจของเราคือ denken นั่นก็คือคิดนั่นเองนะคะ denken มากับ Präposition ที่มีชื่อว่าอะไรเอ่ย ความหมายคือเขาคิดถึงวัยเด็กของเขาบ่อยครั้งนะคะ เขาก็คือ er คิดคิดถึง อ่า คิดถึง denken มากับ Präposition ที่มีชื่อว่าอะไรเอ่ย ตอบเลยนะคะ Sehr gut นั่นก็คือ an นั่นเองนะคะ แล้ว an ข้างหลัง an ตัวนี้ที่มากับ denken ในวิดีโอที่แล้วเราเรียนไปแล้วนะคะ นั่นก็คือมันจะมากับ accusative เห็นไหมคะ ลงท้ายด้วย heit ในภาษาเยอรมันเนาะ heit ตัวนี้นะคะเป็น die นะคะ die เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาเราจะใส่ของเขาผู้ชายนะคะ คือ sein ใช่ไหมคะ แล้วสัญลักษณ์ของ D ก็จะมาเติมอยู่ตรงนี้ นั่นก็คือ A นั่นเอง A เป็นสัญลักษณ์ของ D นะคะ ที่อยู่ในรูปของ accusative นั่นเองนะคะ ข้อ สามสิบสองอ่า สามสิบสอง ภาษาไทยก่อน เธอดูแลย่าของเธออ่ะคำว่าดูดูแลคือ sich kümmern นะคะ kümmern มีตัว t อยู่ตรงนี้เพราะว่า sie ตัวนี้เป็นผู้หญิงนั่นเองนะคะ sie คู่กับ sich reflexiv นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวนี้ kümmern คำนี้มากับ Präposition ที่มีชื่อว่าอะไรเอ่ย auf an in uh, über oder oder was <laughs> oder etwas was denkt ihr ตอบเลยนะคะ Prima, sehr gut, gut gemacht. อ่า kümmern มากับ Präposition ที่มีชื่อว่า um คำว่า um ตัวนี้ใช้กับ Akkusativ นะคะ Oma เป็นลงท้ายด้วย r นะคะเอ่อ r ตัวนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิง Oma นะคะ แต่ว่า Oma เนี่ยถ้านึกตามเพศของธรรมชาติแล้วนะคะ ก็จะเป็นผู้หญิง เพราะฉะนั้นก็เลยเป็น die นั่นเองเนาะ โอเค เอ่อ die Nummer dreiunddreißig เราตื่นเต้นกับฤดูร้อนนะคะ ตื่นเต้นหรือดีใจนั่นเองเนาะ นั่นก็คือ sich freuen มากับ Präposition. Was ist äh, äh, Präposition? Freuen มากับ Präposition ที่มีชื่อว่า อ่าฮะเราต้องดูหัวใจนะคะ หัวใจของประโยคนะคะ เราถึงจะรู้ว่าตรงเนี้ยมันจะเติมอะไร <laughs> เพราะว่าหัวใจมันจะบอกหมดเลย ฉันต้องการตัวนั้นตัวนี้นะนะคะ หัวใจก็คือคำกริยานั่นเองนะคะ freuen มากับ Präposition ที่มีชื่อว่า auf นะคะ หรือ über เนาะ แต่ตอนนี้เราใช้ auf ตัวนี้นะคะ Präposition ตัวนี้ใช้กับ Akkusativ schon wieder <laughs> Akkusativ เอ่อ benutzt man ganz viel viel und viel <laughs> ganz oft เอ่อเราใช้ Akkusativ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ Dativ เนี่ยจะนานทีนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องท่องคู่กันไปด้วยนะคะ สามสิบสี่ siebenunddreißig ฉันฝันถึงบ้านที่ชายหาด โอเคยะ ฉันฝัน ฝันในภาษาเยอรมันคือ träumen ja träumen ähm, plus äh, auf, an, in oder von. Was denkt ihr? Ich ฉัน träume ฝัน ใช้กับ Präposition ที่มีชื่อว่าอะไรเอ่ย ทำไมตรงนี้มันเป็น Dativ มี Präposition ตัวไหนบ้างที่ใช้กับ Dativ ลองนึกดูสิคะ Ja, einem Haus am Strand. Strand ก็คือชายหาดชายทะเลนะคะอืม Träumen มากับ Präposition von von ใช้กับ Dativ เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เลยเป็น Haus เป็นเพศ das das Haus เหมือนภาษาอังกฤษคล้ายๆกันนะคะเอ่อคำไหนก็ตามที่คล้ายๆกับภาษาอื่น เช่นเบียร์บ้านเราก็เรียกเบียร์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่คล้ายๆกับภาษาที่อื่นนะคะ ไม่ใช่ภาษาเยอรมันนะคะ อาจจะเป็นเสียงนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นทั้งตัวเลยนะ ทั้งตัวอักษรเลย เราจะชอบใช้ das เช่น das Sofa Das Buch, das Bier, das Restaurant. Ja? โอเค อ่ะ เอ่อ Haus am Strand. Haus ที่ไหนเอ่ย Am Strand ชายหาด Die Nummer fünfunddreißig. Er entscheidet sich, sich entscheiden นะคะ ก็คือตัดสินใจหรือเลือกนั่นเองนะคะ ใช้กับ Präposition ที่มีชื่อว่าอะไรเอ่ย ตรงนี้เป็น Akkusativ Job เป็นสัญลักษณ์ ตรงนี้ den เป็นสัญลักษณ์ของ Akkusativ นะคะ อย่า เพราะว่า job มีอันเดียวนะคะ in Berlin โอเค เขาเลือก เอ่อ เขาเลือกงาน เลือกทาง ทางเดิน ทางเดินชีวิต หรืองานนะคะ ตัวนี้ job แปลว่างานอยู่แล้วนะคะ ไปที่แถวเบอร์ลินเลยนะคะ Entscheiden, sich entscheiden plus Präposition, wie heißt das? Auf, an, von oder in oder, oder was? Zu? Sehr gut. นั่นก็คือ für, entscheiden für ตัดสินใจสำหรับเรื่องนี้เรื่องนั้นนะคะ โอเค die Nummer เอ่อ sechsunddreißig sie spricht spricht ตัวนี้ทุกคนจะต้องรู้ตัวตัวจริงมันก่อนนะคะ ก็คือตัวเต็มนั่นเอง ตัวเต็มของเขาคือง่ายๆ sprechen sprechen นะ ไม่ใช่ sprechen <laughs> ทำไมมันเป็น sprechen ก็เพราะสระเอนะคะ ปากเรามันยิ้มนะคะ คำไหนก็ตามที่ ซี เอช อยู่หลังปากยิ้ม จะต้องออกเสียงภาษากลางเยอรมันคือขอไข่ sprechen นะคะ แต่ภาคใต้เขาก็จะออกเสียงเป็น sprechen เป็นภาษา เอ่อ ก็เหมือนภาษาอีสาน ภาษาใต้ ภาษาเหนือนะคะ แต่ว่าก็แล้วแต่ว่าเราอยู่ที่ไหนนะคะ Sie spricht Präposition ที่มีชื่อว่าใช้กับ Akkusativ Akkusativ ตัวนี้ Hobbys มี s อยู่ข้างหลัง มี s อยู่ข้างหลัง ภาษาอังกฤษ ถ้าหลายหลายอันก็จะมี s อยู่ข้างหลังเนาะ Sofa Sofas นะคะ เธอพูดเกี่ยวกับงานอดิเรกของเธอ อือฮึ พูด คำว่าพูดเนี่ยมี Präposition ด้วยนะคะ คืออะไรเอ่ย หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ Sehr gut นั่นก็คือ über หรือ von บางตัวมีสองอันนะคะ Sie spricht über ihre Hobbys มี s เนาะ โอเค เรารอการโทรศัพท์ อ่า โอ้ Lieferung Entschuldigung das ist การส่งของนะคะ ส่งของนะ ส่งของ Lieferung การเอาของมาส่งที่บ้านนะคะ Wir warten warten สิ่งที่สำคัญคือ จะอะไรก็ตามหัวใจเราต้องดูหัวใจก่อนนะคะ หัวใจของภาษาเยอรมันคือ warten มากับ Präposition ที่มีชื่อว่า wie heißt das? Sehr gut อ้าว <laughs> auf นะคะ นั่นก็คือ wir warten auf die Lieferung ลงท้ายด้วย ung นั่นก็คือเป็นเพศดีนั่นเองนะคะ โอเค next. Uh, die Nummer achtunddreißig, die Katze steckt sich dem Bett. แมวซ่อนตัวใต้เตียง ใต้ในภาษาเยอรมันคือ อันนี้ง่าย So unter อย่ามันอยู่ใต้เตียง Präposition neununddreißig อ่ะ kommen ใช้กับ Präposition ที่มีชื่อว่า um. Sehr gut. Letzte. Die Nummer vierzig. Sie denkt, die Vergangenheit. Präposition เราทวนกันไปแล้วเมื่อกี้ ห้ามดู An. <laughs> Die Vergangenheit. Vergangenheit heißt ähm, อดีตนะคะ Vergangenheit เนาะโอเค โอเค วันนี้เราก็ได้รู้ Präposition และก็ได้ทบทวนกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วิดีโอนี้ลาไปก่อนค่ะ ใน Nummer einundvierzig bis äh, fünfzig würde ich sagen. Wir sehen uns bald wieder, ja? Und auf Wiedersehen. Ciao. Bis dann. Ciao.